แข่งปรุงก๋วยเตี๋ยวคือก๋วยเตี๋ยวรสชาติที่ทุกคนเนี่ยจะต้องชิมแล้วก็แข่งกันปรุงให้เหมือนกับถ้วยนี้
นี่เหรอ แล้วก็มันมีความเค็มเค็ม เค็มไปเค็มไป
หวานหวานอะใส่หวานใส่หวาน
เค็มไปเค็มไปต้องหวานเค็มไปต้องหวาน
ใส่หวาน
เกมต่อไปคือเกมอะไรฝน
ใครคือลูกชั่วคะ พี่ๆจะต้องสอบถามกันค่ะจนกว่าจะรู้ว่าใครเนี่ยเป็นลูกชั่วโดยจะจับเวลาสิบนาทีค่ะ
บอยลูกชั่วบอยลูกชั่ว
อะไรกูยังกูยังไม่เริ่มเลย
ตอบคำถามห้าวินาทีค่ะ
โอเค
ใครตอบผิดจะต้องกินน้ำมะเขือเทศช็อตหนึ่งค่ะ
เพราะฉะนั้นมีมีกี่ข้อนะทั้งหมด
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่มีคนอ้วกแน่
ไป ขออนุญาตทานข้าวจ้า
ถอยหน่อยจ้า มา
<laughs> ของก๊อเต็มถ้วยเลย
ของเจ๊เป็นน้ำ
<laughs> ทำท่าร้อนทำไม
ตอนเป็นนักแสดงดูว่าแบบร้อนได้ไหม
ไม่ได้
ทุกคนเขาไม่พกทิชชู่มา
ลำบากใจมากไหม
วันนี้เรากินก๋วยเตี๋ยวหมูกัน เพราะว่าเกมที่เราจะเล่นวันนี้เป็นเมนูเส้นเส้
โอ้โ
น
เป็นเน่า
ห
<laughs> เข้าเลยไหม
เข้าเล
ยังเขาจะเลี้ยงไว้แล้ว
ย
กูมึงไปเป็นผู้กำกับเดี๋ยวไป ไป ไปนั่งหลังนู่นไป
ก่อนที่เราจะกินน้องโปรดิวเซอร์มีเกมมาให้เล่น เกมแรกก็เลยมีชื่อเกมว่า
แข่งปรุงก๋วยเตี๋ยว
แข่งปรุงก๋วยเตี๋ย
อื ม
ว กติกาเป็นไงน้องฝนวันนี้
ทุกคนเห็นชามก๋วยเตี๋ยวตรงกลางตรงนั้นไหมคะคือก๋วยเตี๋ยวรสชาติที่ทุกคนเนี่ยจะต้องชิมแล้วก็แข่งกันปรุงให้เหมือนกับถ้วยนี้โดยทุกคนชิมได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะใครปรุงได้เหมือนที่สุดคนนั้นจะเป็นฝ่ายชนะค่ะ
นี่เหรอ
โอเค
โอเค
ใครเป็นกรรมการ
มาละ
อ่า
อ่า
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวของร้าน
เจ้าหลงค่ะ
เจ้า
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 หลง
หลง
อ๋อเจ้า
หลง
เจ้าหลง
หลงอ้อ
ตรงไหนวะ
ตรงไหนวะ
มึงพูดตามทำไม
ถ้ามึงพูดตอบกู
ภารกิจปะเนี่ย
ไอ้ไอ้
ไม่มี
ถ้าไม่มีก็ทำให้มันไม่เหมือนไม่มีจริงๆหน่อย
เออทำให้มันเหมือนไม่มีหน่อย
ก็จะชิมอะไรบ้าง
จริงๆชิมแค่น้ำก็รู้ป่ะแต่ว่าเพื่อความปลอดภัย
อืมเอา ก็แค่น้ำสิถ้าเก่งนักอะ
มึงเป็นใคร ฮะมึงชื่ออะไร
กินเหมือนแบบเราหิว
กินแต่น้ำดีกว่า
โอ๊ย
อื
โอ้โห
ม ลูกพ่อของแท้
เก็บไว้ในใจได้เก็บไว้ในใจไม่ต้องพูดอ่ะปอย
เอาเส้นด้วยเหรอ
อืมอืมอืมเปียกเปียก
เอาน้ำด้วยนะเดี๋ยวไม่รู้รสชาตินะมึงเอาแต่เส้นนั้น
คนที่กินดูเอาอิ่มมันคือมึงมากกว่า ตาผม ผมเอาแค่น้ำเหมือนกัน โอเค
เจ๊
อุ้ยปรุงเก่งจัง
อร่อยอยู่
อร่อย
ไม่ไม่รู้สึกอะไร
โอเค ทุกคนได้ชิมแล้ว
โอเค
โอเค เราจะเริ่มปรุงกัน พี่ขอชิม original ได้ไหม พี่จะได้รู้
ชิมได้เลยค่ะ
โอเค
โอเค
อ่ะ ไป
เขาให้ชิม
หืม จะได้รู้ไง
อุ้ยก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยอยู่นะ
เอออร่อยดี
จะปรุงแล้วนะ
อ่ะพูดด้วยเดี๋ยวลอกกันอีก
เออ พูดไปเถอะ
เออ
อืมได้ได้ถ้างั้นก็อ่ะพูดเลย
เออ มึงเป็นใคร
เออ น้องไปว่าน้องคงไม่ อ่าอ่าก่อนเลยมีน้ำใจ
อ่าอ่าอ่าน้องพลอยก็จะใส่เลย
ก็ว่ามีน้ำส้มสายชูเยอะ
มาตรงนี้แล้วจิ๋ว
จริงเหรอ
อุ้ย
อุ้ยใส่หมดเลยเหรอ
แต่ว่าน้องๆ เมื่อกี้ตอนปรุงแอบได้ยินว่าทำไมมันไม่เผ็ดสักทีวะ
เอา
แต่ว่าอย่างน้อยดูจากสีก็น่าจะรู้มั้ง
spoil ซะแล้วอ่ะ
ก็ไม่ไม่ไม่น่าเทขนาดนั้นน่ะ
ปรุงไป
โอเคครับครับ ครับครับครับ
อุ้ยสีของปอยไปไกลเวอร์ เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกไปแล้วล่าสุด
ปล่อยแพ้แน่
หน้าตาจะไม่เหมือนแต่รสชาติเหมือนเว้ย
ผมเสร็จแล้ว
แล้วก็มันมีความเค็มเค็มซึ่งอันเดิมเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเขาค่อนข้างจืด เค็มไป เค็มไป
หวานหวานอะใส่หวานใส่หวาน
เค็มไปเค็มไปต้องหวาน เค็มไปต้องหวาน
ใส่
เค็มไปต้องหวาน ใช่ใช่
โอเคคิดว่าใช่
โอเค เป๊ะ
ของบอกว่าต้องมาเป๊ะ
ของน้องไปน้องไปก็ว่าเป๊ะ
ปอยไม่ไม่มั่นใจ
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด
พูดหมดแล้วมึงไม่พูดเลยอะ
มั่นใจไหม
มั่นใจ
มั่นใจ
อ่ะ พวกเราใช้ตาดูจากสีก่อน
อืม
เข้ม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 
โอเค
เข้มเข้มอืม
อ่ะ ขอเชิญกรรมการกิติมศักดิ์ค่ะ
โอเคค่ะ
เชิญเลยค่ะ อ่ะ กรรมการชิม original ก่อน
โอ้ยมีการกินน้ำเปล่า
เอ
เออ
อล้างล้าง
ล้าง มีการล้าง
อ่า นี่ชิมของกอนะคะ กรรมการ
น่าผิดหวัง
เค็มนำไปหน่อย
อ๋อเค็มนำเค็มนำ
อืม เค็มนำเค็มนำจุนครับ
เค็มเค็ม
ชื่อเกาหลีครับ
คนเกาหลี
ชื่อเกาหลี
ต่อไปของปอย
นี่ไม่ต้องชิมก็ได้ดูดูรู้เลย
มึงอย่าเที่ยวบัฟดิ แม่นแม่น
ออกขมขม
ขม
เหม็นไหม
ใส่อะไร
ที่ใส่บอระเพ็ดเข้าไปตอนท้าย
เผ็ดจนเหม็นไหม
ของพี่จิ๋วยังยังไม่ถึงแต่
โอ
โหยังไม่
ว่ายังแบบ
้
ถึง
ยยังไม่ถึงยังไม่ถึง
เตี้ยไปนิด
เจ๊ปังก็ยังมีแบบขมนิดนึงของพี่หน่อย
เอ
ขม
อ่าเขาจะว่าของพริกนิดนึง
อบอลใส่บอระเพ็ดไปเหมือน
เอ้ยของ เออ
ใช่
ต่อ
เดี๋ยวให้กรรมการประชุมกันแป๊บหนึ่ง
อ่ะ
โอเค อ่ะกรรมการพร้อมไหม
มีเป็นคะแนนป่ะ
ไม่มีค่ะเป็นแบบเหมือนสุด
โอเค
และผู้ชนะได้แก่ พี่จิ๋วค่ะ
โอ้ มันใกล้ยังไง
ถ้าถามอ่ะจริงๆอ่ะแต่ที่เหมือนที่สุดนะคืออันนี้ที่เหมือนที่สุดแต่ว่าทุกคนยังไม่ค่อยมีใครใกล้เคียงเท่าไหร่เพราะว่าอันเนี้ยมันเปรี้ยวนำ
อ๋อนี่เปรี้ยวนำ
อืมมีเออมีใส่น้ำส้มสายชูอ่ะ
อ๋อ
อ๋อเอาเหรอโอ้ไม่ได้ใส่เลยไม่ไม่รู้สึกว่ามัน
เออ
กินกินเฉลยได้ยัง
เปรี้ยวเลย
เชิญเลยค่ะ
ไหนชิมดิ
อุ้ยมือพอบอกว่ามีก็มีเลย
จริงเหรอ
เฮ้ย เออแล้วทำไมเมื่อกี้เรากินแล้วมันไม่เปรี้ยววะ
เออว่ะ
เออจริงด้วย
อร่อยว่ะ
แหกหมดถ้วยแล้ว
โอเคสรุปข้อแรกเดี๋ยวชนะ
เย้
รางวัลที่จะให้ก็เป็นน้ำซุปพริกสี่ในสาม
ขอบคุณมากเลยค่ะ มีบทลงโทษหรือเปล่า
เดี๋ยวไปเจอกันที่เกมถัดไปค่ะ
อ่
อ๋อ
โอ
เออต่อเนื่องต่
า
้
อเนื่องว่ะ
สะสมคะแนนเนาะ
ไม่มีบทลงโทษ
เกมต่อไปคือใครคือลูกชั่วค่ะ
กลับมาแล้ว โอ้โห ถ้ามึงบอกมึงลูกรักวันนี้นะกูไม่รู้กูจะพูดยังไงเลย
นี่เริ่มเล่นหรือยัง
ยัง
อ๋อ
มึงเป็นอะไร
โดยที่เกมนี้ทุกคนก็จะไม่รู้ว่าฉันเป็นลูกชั่วหรือเปล่า
อ่
อ้า
อ๋อ
า
ว
มึงมึงเป็นอะไร
กูว่ารู้
มึงเป็นอะไร
น่าจะมีคนรู้แล้วนะ
พี่ๆจะต้องสอบถามกันค่ะจนกว่าจะรู้ว่าใครเนี่ยเป็นลูกชั่วโดยจะจับเวลาสิบนาทีค่ะฉลากเนี่ยจะอยู่ที่ใต้ถ้วยของทุกคนที่กินเมื่อกี้
อ้า ว
อันนี้เลยเหรอ
ถูกต้องค่ะในฉลากตรงนั้นก็จะมีทั้งอาชีพและสถานที่ที่ทุกคนอยู่ค่ะ
แต่เราก็จะไม่รู้ของคนอื่นถูกป่ะอ่า
ถูกต้อง เราจะจับเวลาสิบนาทีแล้วก็สอบถามกันถ้าหมดเวลาก็จะมาเดากันว่าคนไหนคือลูกชั่วค่ะ
อืม
อืม
แล้วจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นลูกชั่ว
เพราะว่าสถานที่ที่ทุกคนอยู่มีคนหนึ่งที่ไม่เหมือน
จะ
แล้วคนนั้นแหละคือลูกชั่ว
อ๋
อ่า
ถูกต้อง
อ๋อ
อ อ่ะ
แล้วเราต้องถามกันไปเรื่อยๆในสิบนาทีเหรอ
ใช่
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาค่ะ
จิ๋วก่อน
ใครก่อน
คุณอยู่ในที่กว้างไหม
โอ้กว้างมากค่ะ
กว้างมากเลยเหรอ
กว้างมากค่ะ
อืม
บอดลูกชั่วบอดลูกชั่ว
อะไรกูยังกูยังไม่เริ่มเลย
ออยเป็นลูกชั่วเพราะอะไรรู้ไหม
กว้างมาก
โอ้โห
ถามปอย
อืม
คุณมีเวลาเข้างานหรือไม่
ใครๆก็ต้องมี
เอ้
เอ้ย
ย
ต้องมีตามก็คุณ ต้องมีความรับผิดชอบไหม
ต้องมีความรับผิดชอบต้องมีความรับผิดชอบ
อืม
มากไหม
มาก
ใครไม่มีความรับผิดชอบ
ถามจิ๋วที่ที่คุณอยู่เนี่ยคนส่วนใหญ่ข้างในเขาใส่เสื้อสีอะไรกัน
มัน อืม เป็นสีพื้นละกันเดี๋ยวลูกชั่วจะรู้ไงมันมันเดี๋ยวมันกว้างเกิน
อืม มึงมึงมึงนั่นแหละ มึงนั่นแหละ มึงนั่นแหละ
เป็นสีแบบพื้นพื้น
ไม่ไม่มึงก็แหละที่ทำให้มันยังกว้างอยู่
มึงนั่นแหละ
ตอบได้เลยเหรอนี่มันแคบไปเดี๋ยวลูกชั่วก็รู้หรอก
โอ้ย
เออ
รู้หน่อย สีพื้นอ่ะน้องไปถามถามเจ๊ปาม
อืม
สถานที่แห่งเนี้ยมีเบอร์แบบเบอร์ประจำไหม
เบอร์ประจำหรอ
เบอร์โทรประจำ
ยังกว้างอยู่
มี
<laughs> มีเหรอ
มีเบอร์โทรประจำ
อืม
อืม
อืมถามจริงว่ะ ตรงนั้นน่ะมันมียูนิฟอร์มไหม
มี
อ้าว
<laughs> มีแล้วทำไมหัวเราะ
มึงก็แหละหัวเราะ
มึงไปกอเทปเลยว่าใครหัวเราะก่อนเมื่อกี้
อ้าวใครเนี่ย
หน้าจิ๋วมันแบบพิรุธอ่ะ
เอามึงถามมา
สาวก็
เออ
ในสังคมของคุณมีการ นินทากันไหม
ว้ากว้างกว้างในสวนสัตว์ลิงบางตัวยังยังนินทากันเลยค่ะ ถามกว้างกว้าง
เอาตอบมาตอบมา
มีการนินทาค่ะ เพราะว่าทุกที่ใดที่มีปากที่นั่นก็มีการนินทาค่ะไปถามตรงปอยกับจิ๋วเยอะหน่อยแล้วกัน
เอาขึ้น
เยอะหน่อยแล้วกันถ้าจิ๋วมันตอบสีถูกเมื่อกี้ก็จะเหลือแต่ปอยอะนะมันไปตอบสีพื้น ปอย
อืม
ท่อนล่างของคนส่วนใหญ่ในสถานที่ที่เราอยู่กันเนี่ยใส่สีอะไรกัน
สีผนังสีผนัง
สีผนัง
อ่า โอเคอ่าตัดจบหมดเวลาได้เลย
สีผนัง
สีพื้นกูดูดีไปเลย
เออ
เอาไปเอาไป
อ่ะ
สีเข้ม
เข้มแค่ไหน
บางคนก็ใส่สีดำบางคนก็ใส่สีเขาเรียกว่าสีอะไรสีกรม
อ่ะขอหนึ่งสี
เข้ม
จะย้ำอีกครั้งถ้ารู้ตัวไม่ใช่ลูกชั่วออกมา อ่าโอเค
อ่ะ
สีเข้มอ่าตาปอยถาม
อ่ะปอยถาม
เจ๊บาม
อ่ะ
ทรงผมเนี่ยเป็นทรงในร้าน barber หรือเปล่า
แค่คำถามก็รู้แล้ว แค่คำถามก็รู้แล้ว ว่าใครเป็นลูกชั่ว
ส่งในร้าน barber เคยมีไหมบางทีที่เพื่อนเราพยายามพูดเลยที่มันมีสาระแต่ไม่ไม่มีสาระอะไรเลย
แค่ถามก็รู้แล้วว่าไม่รู้อะไรเลย
เอารีบตอบเร็ว
ก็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 ทางเออก็ส่งในร้าน barber อืม
อืมโอเค
จิ๋วถาม
ก็แล้วแต่ว่าเข้าไปบอกละตรงไหน
อืม
อืม
สถานที่ของคุณให้
โอ้โหยังจะกูอีกเหรอ
<laughs> สถานที่ของคุณให้ทำสีผมไหม
ให้ยกเว้นบางที่
อืม
ถามปอย
อืม
สถานที่นั้นต้องใส่เข็มขัดไหม
ก็แล้วแต่คนตามกฎเนี่ยก็ต้องใส่
อ่า
เออ
จิ๋ว
เออ
ห้าสิบห้าวิค่ะ
อุ้ย
เอ้ย
การจะเข้าไปในสถานที่ของเราอย่างเป็นทางการได้เนี่ยต้องมีการแข่งขันไหม
แข่งขันและยาก อืม
อืมอ่ะละปอย
ถามจิว
อืม
ในสถานที่นะเนี่ยมีการจำแนกไหมว่าใครถนัด อุ๊ยมันตรงไปหรือเปล่า <laughs> สถานที่นั้นเนี่ย มี การ
สิบวิค่ะ
ไอ้
เอออะไรวะ
ไอ้ไอ้ ยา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 
มีการมีการ
ห้า
มีการประเมินไหมประเมิน
สาม
มีมีประเมินประเมินจากลูกค้าก็ได้หรือว่ากันเองก็ได้
สอง หนึ่ง หมดเวลาค่ะ
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค
สองวินาทีสุดท้าย สองวิจริง
โอเคโอเค
อาชี
โอเคโอเคชี้เลย
โอเค โอเคโอเค
ถ้าพร้อมแล้วชี้ค่ะ
ถามจิ๋วที่ที่คุณอยู่เนี่ยคนส่วนใหญ่ใส่เสื้อสีอะไรกัน
เป็นสีพื้นแล้วกัน
บอย
อืมสีผนัง
สีผนัง
อ่า โอเคอ่าบอยรู้ชัวร์
โอ้โห
ถ้าพร้อมแล้วชี้ค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมไม่ใช่เหรอ
ทุกคนดูเฉลยได้ค่ะ
อ่ะ
ให้พูดทีละคนไหมล่ะ
อ่ะ
ขอขอ
เอา
ตีพูดแค่คนเดียว
อ่ะให้น้องวายเฉลยก่อน
เออ
อ่ะ
ขอน้องวายคือน้องวายเป็นรปภที่โรงพยาบาล
อ่า
อ่า
ไม่มีใครอยู่
อ้าวจริงเหรอ คนไปไหนกันตอนแรกน้องวายคิดว่ามึงอยู่สถานีตำรวจแน่ๆเลยแล้วแบบก็อยู่โรงพยาบาลกับกูจ้าแน่นอนกับกู
กูว่าแล้วทำไมใส่สีพื้น ทำไมใส่เสื้อสีพื้น
เมื่อกี้ถ้าน้องวายตอบขาวทุกคนก็จะรู้เลยว่าน้องวายไม่ว่าน้องวายเป็น
ลูกชั่วไงก็
เป็นลูกชั่วน้องวายก็เลยตอบสีพื้น
เออ
แล้วคนอื่นอยู่ที่ไหนรู้ไหม
ไปก่อน คิดว่าอยู่โรงพยาบาลมาด้วยกันตลอด ก็เลยไม่ได้สังเกตเลยว่าคนอื่นอยู่ไหน
กว้างใส่ใส่เสื้อสีพื้นพื้น
กว้าง เออ
อันนี้ที่จิ๋วไม่รู้อ่ะเสื้อสีอะไรกางเกงสีดำนะส่วนใหญ่กางเกงกระโปรงสีดำซะส่วนใหญ่
เออ
สีกลม
ต้องสอบเข้า
โรงเรียน
แล้ว
มีการประเมิน
แล้วพอสองวิสุดท้ายที่จิ๋วพูดว่ามีการประเมินจากลูกค้าโอเค มึงไม่เกี่ยว
ประเมินจากลูกค้าก็ได้หรือว่ากันเองก็ได้
โอเค
ประเมินจากลูกค้า อ่ะแล้วที่จิ๋วบอกว่ามีการประเมินสอบเข้าและยากด้วยนี่
ก็เป็นหมอก็ต้องสอบปะ
อ๋
อ๋อเป็น
เป็นหมอเป็น
อ
หมอต้อง
พยาบาลก็ต้องสอบก็ยากไง
อ๋
อ๋อ
เออแต่ว่าผมเป็นรปภ
อ
อ่ะน้องบามเป็นอาชีพอะไรใน
เป็นแม่บ้านค่ะเป็นแม่บ้านอยู่ในมหาวิทยาลัยค่ะ
ใน เออก็เป็นนักศึกษาที่มหาลัยเออ
อ๋อ
พอใหญ่สุดเป็นอาจารย์
อ๋อ
และอาจารย์ทำเกือบเกือบล่วงเกือบล่วงทุกครั้งที่ไปถาม
ดูทรง
คือบอยอะรู้อยู่แล้วว่าแม่งจิ๋วแน่มันก็เลยแบบเอาเป็นหาอะไรเล่นหนุกๆอะ
อ่ะสนุกอยู่นะ
อืม
โอเคอ่ะน้องบอยเป็นลูกชั่ว
โอเค
นี่ใครได้คะแนนที่เหลือ
อ่ะ
ที่เหลือได้
แปลว่าทุกคนมีคนละหนึ่งคะแนนตอนนี้
โอเค
งั้นครั้งนี้แล้วจิ๋วได้หนึ่งแต่ครั้งนี้ทุกคนได้หนึ่งตอนนี้สองเกมผ่านไปเสมอกันหมด
อ่า อ่า โอเค
เอ โอเคแปลว่ามันเดินทางมาถึงเกมสุดท้ายที่จะตัดสินว่าใครจะโดนลงโทษ
อืม อืม
และนี่คือเกมตอบคำถาม ห้า วินาทีค่ะ
โอเค
ใครตอบผิดจะต้องกินน้ำมะเขือเทศช็อตหนึ่งค่ะ
อืมซีดเลย
มาเริ่มกับคนที่อายุเยอะสุดในพี่น้องป .สี่ นะคะ
โอเค
ไอจิ๋ว
บอกชื่อจริงพี่น้องมาค่ะ
ทิกชนสัจกรกมลวันครับผม
เอ้ยเขาไม่บอกชื่อจริงพี่น้อง
อุมาพรครับผม
ศูนย์ตรงคำว่าอุ่ม
ทันไหมกรรมการ ไม่ทัน
โอ้โห
นี่มันสามอันน่ะ
โอเค
ช็อตใหญ่เลย โอเคหมดเทเองด้วย
โอ้ถนัดอยู่แล้วแก้วช็อต
โอ้โห
เฮ้ยโอ้ยแค่แค่นั้นเหรอปกติกิน
เทเป็นซอสมะเขือเทศเลยมึง
ปกติกินเยอะนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แหมตอนเทเหล้าเทเทล้นเลยมึง
เฮ้ยเฮ้ย
โทษนะมึงจะให้มันขึ้นมานี่เลยไหม
ไอ้บอกเฮ้ยเฮ้ยมันเยอะไปหรือเปล่า
สีมันเป็นซอสเลย
โอเค
แย่กว่าที่คิด
จริงเหรอ
แย่แย่กว่าที่คิด
หนึ่งสองสาม
แย่ไหมไม่แย่ขนาดนั้น
ไม่แย่ขนาดนั้น
เออ
โอเค
โอเค
ไม่แย่ขนาดนั้น
มาต่อกันที่เจ๊ปาล์มนะคะ
อืม
คำที่เรียกแฟนแทนชื่อสามค่ะ
เบฟป๊าป๊าที่รัก
อุ้ย
ป๊าป๊าป๊า
เรียกเรียกแฟนว่าเบฟจริงเหรอ
หมายถึงคนทั่วไปไง
ถ้าเรียกมึงดิวันนั้นเรียกมึงมันไม่พูด
เรียกไอสัตว์
เรียกใคร
เรียกมึงอะ
พี่ปอยนะคะ บอกชื่อผลไม้สีแดงสามชื่อค่ะ
แตงโมแก้วมังกร
แก้วมังกร
Oh my god
แก้วมังกร
กูรู้นะว่ามึงควายแต่กูไม่รู้ว่ามึงควาย
แก้วมังกรแล้วปกติไม่เคยกินไม่เคยกินแก้วมังกรเลย
เป็นไง
แย่กว่าที่คิด
เอาน้ำเปล่าไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่ห้ามกินน้ำเปล่าเลย
อ๋อ โอเคโอเค
เป็นยังไงมีมีกี่ข้อนะทั้งหมด
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่มีคนอ้วกแน่
พร้อม
ส่วนใดในร่างกายที่คิดว่าเซ็กซี่ที่สุดสามอย่างค่ะ
ตาจมูกปากค่ะ
อะไรก็จมูก
ถูกต้อง
นี้จมูกลำท่านี้
อ้าวก็เซ็กซี่จะตาย
มีไหมให้คนดูตัดสิน
รอบต่อไป
กลับมาที่กอนะคะ เมนูโปรดของพี่จิ๋วสามเมนูค่ะ
เอาเอา
กัมมี่แบร์
หมดเวลาไปสิบนาทีแล้วค่ะ
ไหนไหนลองลองคิดไม่ออกเลยเหรอ
จอลลี่แบร์
ฮารีโบ
เนี่ยชื่อนี่ก็ผิดตลอดเลยไปเลยแล้วกัน
อืม
เข้ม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 
เจ๊ปาล์มค่ะ จังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยคำว่านครสามจังหวัดค่ะ
นครศรีธรรมราชนครราชสีมานครปฐม
โอ้โห
แค่ความใช้แอร์ก็ตลกแล้ว
ไม่เน้นตลกไม่จะไม่กินมันเด็ดขาด
อ้าว <laughs> มั่นใจไหม
ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจตั้งแต่อธิบายโจทย์เลย
พี่ปอยนะคะ
ครับ
ชื่อเล่นที่โหลสามชื่อค่ะ
เออไอ้ต้อมไอ้วิวิชูน <laughs> สมใจ
วิทูลโหลป่ะ
วิทูล
อ้าวหนูตัดสินวิทูลโหลไหม
ถาม ChatGPT ไหมว่าคนชื่อวิทูลเนี่ยมีกี่คน
อ่า
ไม่เอาเอาแบบถาม Chat จี พี ที ตามคำถามนี้เลยอ่ะ
ว่า
ขอชื่อสิบชื่อที่โหลอ่ะแล้วถ้ามีของปอย
มันไม่มีอยู่แล้ว
แปลว่ามันไม่โหล
ไม่ ให้น้องตอบเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
แต่คำถามคือชื่อเล่น
อ้าว วิทูลไง
เพื่อนใครว่าเพื่อนพ่อมึง สุขภาพเน้นๆ
ห้ามกินน้ำเปล่าดิ
อ่าโอเคโอเค
มีคนอ้วกแน่
แล้วเป็นคนพูดเองว่าห้ามกินน้ำเปล่า พร้อม
พี่จิ๋วนะคะอายุของพี่น้องป .สี่ รวมกันได้เท่าไหร่
โอ้โห
อะไรก็ได้อย่าให้บวกลบคูณหาร
เฉลยคือเท่าไหร่
สามสิบ
ก้อยเท่าไหร่
ห้า
สามห้า
สามห้าสามสาม
บวกสามสามปอยสามสิบเอ็ด
สามสิบ
สามสิบสามสิบ
ไอ้สามเอ็ดอะไรมึงอ่ะ
เก้าสิบแปดโอ้โหเกินร้อย
เก้าสิบแปด
น้องวัยยี่แปด
กี่คน
ร้อยยี่สิบหก
โอ้โห
โอ้ กินนะ
เอาแฮมเบอร์เกอร์ไหม
มันมันกิน
โอ้ย ให้กินหมดนี่ก็กินได้
อ่าโอเคจบเก
อ่า
ม
อร่อยออกไม่อร่อยเหรอ
นั้นถ้าอย่างนั้นของจิ๋วต้องใส่น้ำปลาเพิ่มจะได้เป็นบทลงโทษ
เออ โอเค
ทำไมเหรอ อ่ะข้อต่อไป
กลับมาที่กอนะคะสามเหตุการณ์ที่ต้องพูดคำว่าเย็ดแหมม
เออเจอเจอแมวกระโดดใส่เจอหมาวิ่งไล่เจอตัวเหี้ยวิ่งมา
โอเค
เย็ดแหม ตอนนี้แหละที่ต้องพูด
เจปามนะคะบอกสามสิ่งที่พี่น้องชอบใช้แล้วไม่บอก
ครีม ซอส ทิชชู่
โอเคทันค่ะ
เอ้ยแล้วใครจะไปบอกกันว่าเออน้องปาล์มก็ใช้ทิชชู่อยู่นะ
น้ำซอส
challenge ไหมคะ challenge ไหมคะ
challenge อ่ะอันเนี้ย
จะเล่นคำถาม
คำถามคืออะไรนะ
สิ่งที่พี่น้องชอบใช้แล้วไม่บอกหมายถึงอาจจะยืมของเราไปแล้วไม่บอก
อ๋อต้องเป็นการยืมเหรอ
อ่ะคุณมีซอสมะเขือของตัวเองไหม
มีอยู่ในกระเป๋า
แต่เมื่อกี้ตอบทันถือว่าให้ค่ะ
อ่า
เออโอเคโอเค
โอเค พอมีทีมก็จะให้เป็นดุลพินิจของ
เออข้อดีของการมี
อ่า
ทีมอืม
โปรดิวเซอร์
ตามมา
พี่ปอยนะคะ
ครับ
สิ่งที่สัมผัสได้และทำให้คิดว่าจะเจอผีแน่
เอออากาศเย็นเออมีของตกแล้วก็มีเสียงแห่
เอ้ย
มีเสียงแห่
เออ
เออ
เอ
เอ
โอ้รอบนี้ปิดตาเลยนะรอบนี้แบบไม่ดูเวลากดดัน
พี่จิ๋วนะคะ บอกสามข้อดีของการเป็นน้องคนเล็กค่ะ
ใช้เงินพี่ได้ขอให้พี่ซื้อของให้แล้วก็ทำเป็นเนียนไม่จ่ายเงิน
โอเค ก็มาจากสันดาน มาจากกมลสันดาน
ข้อนี้ง่าย
เกี่ยวกับเรื่องเงินทั้งหมด
ต่อไปกอนะคะ บอกสามสิ่งที่คุณมักจะทำตอนอาบน้ำค่ะ
เอ่อแปรงฟันถูสบู่ขัดไข่
เป็นชินจังเหรอ
เจ๊ปามนะคะ บอกสามสิ่งที่เราทำแล้วจะโดนพี่น้องด่าทุกครั้งค่ะ
นินทาคนอื่น ดูดูการ์ตูนตาหวาน
เอ๊ะ
จะไม่กินมันเด็ดขาด
อ่าจริงๆเดินก็โดนด่าทุกวันเนี้ย อะไรก็โดนด่าทั้งนั้น
โอ้โหเข้มเข้ม อืมกลิ่นแบบกลิ่นซอสมะเขือเทศอ่ะ
อร่อยออก
กินแล้วอยากกินไก่ทอด อืม
แย่ไหมแย่เหรอ
นิดนึงนิดนึง
พี่ปอยค่ะ
ครับ
บอกชื่อสายพันธุ์สุนัขสามชื่อค่ะ
ไซบีเรียนเอ่อฮัสกี้เอ่อนูเทลล่า
เชิญจุ่มแดก
ดูเทล่า
เชิญจุ่มแดกได้เลยค่ะ
โอเค
โอเค
จดไหม
พี่จิ๋วนะคะ
จ้ะ
บอกชื่อนักร้องหญิงมาสามคนค่ะ
โบกี้ไลออนวีวิโอเลตวอเทียและอิงค์วรันธรค่ะ
โอเค
โอ้โหเสี้ยววินาที
<laughs> แล้วกูบอกชื่อจริงนามสกุลด้วย อ่ะรอบสุดท้ายไหม
อ่ะ
อ่ะ
ไม่
หมดนี่เลยไหมล่ะ
ไม่เอา
โอเครอบสุดท้ายพร้อมไหม
อืม
โอเคมา
ก็นะคะ บอกสามคำด่าที่ไม่รู้ความหมายค่ะ
ปิกาปูรุดแต่แววอี
มีใครมันไม่ใช่คำด่ามันไม่ใช่คำด่า
ก็เดินมานะว่าเอี้ย
ไม่ใช่
เที่ยวเที่ยว
อ่ะหนูให้ไหม
อ่าให้โอเค
เอาให้ด้วยวะ
ไม่ให้ไม่ให้
อ๋อไม่ให้ค่ะไม่ให้
กูเป็นคนเซ็นว่าน้องผ่านฝึกงานไหมจริงๆในใจหนูเฉลยมันจะเป็นประมาณไหนหรอ
คำด่าใช่ไหม อาจจะเป็น
พวกคกเนี่ย
ไอ้รถเมล์อย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
ไอ้ ไอ้ เดี๋ยวช่วยน้องผมเร็ว ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ย
เออยากยากไป
ไม่ยาก
เอาเอาเอาอันที่ถูกสักอันเนี่ย
ไม่เดี๋ยวบอกไปก็รู้สิ
แต่ว่ามันก็แต่ว่ามันก็คือกำกวมไงอ่ะให้ให้ให้อ่ะ
ให้ก็ให้อ่ะ
ให้
ไม่ให้ไม่ใช่คำด่าแป๋วแววอย่างเงี้ยเวลาไปด่าไอ้แป๋วแววไม่มีใครโกรธ
ขอไก่ทอด
เจ๊ปาล์มนะคะ บอกชื่อหนังผีไทยมาสามเรื่องค่ะ
แม่นาคชัตเตอร์ เมไหนไฟแรง
อ้าวมีไหนเฮ้ยหลอกกันตอนไหนอ่ะ
อีกเรื่องคืออะไรวะ
เยอะแยะ ที่หยด
อ๋อไม่เคยดูอ่ะ
สี่ศูนย์สี่
โอ้โหเข้มเข้ม
ตาปอย
บอกชื่อผลงานสุนทรภู่
โอ้โห
หนึ่งเรื่องหนึ่งเรื่อง
หนึ่งเรื่องเออ เออม้านิลมังกรเออมามาไปมาดี สัตว์เอ้ย
มาดินบังกร
มันชื่อเรื่องอะไรวะ
พาไป
มาไปมาดี
อ๋อเออจริงถ้าถ้ามาที่กูกูก็เดินโอเคข้อสุดท้ายของเกมในวันนี้
บอกสามประโยชน์ของไม้บรรทัดค่ะ
วัดขีดเส้นให้ตรงตีเพื่อน
โอเค
โอ้ ขีดตีเพื่อนนี้เป็นเป็นข้อเป็นข้อเสีย
เออเป็นประโยชน์หรือเปล่า
เปล่าเออเป็นประโยชน์ไหม
อ่า
แต่ถ้าเพื่อนมีแมงสาบเกาะแล้วไปตีอ่ะ
อ่า
อ้าว ก็เป็น
ประโยชน์ไหม
ก็มีประโยชน์
เออก็เป็น
ประโยชน์
เออ
ประโยชน์นะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณมากเลย
อ่าให้ไหม
ให้สิ
อ่าให้โอเค
อ่า
โอเค และคนที่แพ้ ในเกมห้าวินาทีก็คือ
พี่ปอ
อ่
โอเคชัดเล
ย
า
ย
และเราจะลงโทษพี่ปอยด้วยการกระดกทั้งขวดเลย
โอ้ โอเคก็เทปนี้ก็เป็นเทปสุดท้าย
และผู้ที่มีคะแนนเยอะที่สุดในทุกเกมคือพี่จิ๋วค่ะ
เย้
ไอ้กระดกได้พูดจริงเหรอ
ไม่พูดจริง
อ๋อ
เดี๋ยวมึงตาย
แล้วลงโทษยังไง
ไม่มีก็นี่มึงก็กูกินไปครึ่งขวดแล้ว
อ๋อเหรอ
หรือว่าให้วาดรูปมะเขือเทศสองข้าง
พออะไรเหี้ย
เอาไปล้างจาน
โอเค
เอาปอยล้างจานไป
ไปแล้ว
อ่าโอเค
เออทำโทษไปล้างจานไป
เออไปปอยล้างจาน
สุดยอด
หามาจนได้
เชิญ
ถ้าให้ตอบสามเรื่องอ่ะมีอะไรบ้างสุนทรภู่
โอ้โ
โอ้โ
พระอภัย
ห
ห
มณี
พระ
มุนิน
ลามา
มุนินมุตา
<laughs> ประพันธ์ประพันธ์โดยสุนทรภู่
แล้วก็พระอภัยมณีสอง ภาคแรกเขาดังมากเขาทำภาคสองต่อว่าค่ายบอก
เอ้ยเราคิดอย่างนี้มันเรื่องอะไรอีก
อ๋อนี่ราชภูเขาทอง
อ๋อ
อ๋อเออใช่ที่นั่นภูเขาทอง
นิราศเวียงพิง
เออ
สุน
นั่นนั่นนั่นมันเพลง
อ๋อ
นั่นตูนตองใจอ่ะน้อง
อ๋อ
สุนทรภู่ผลงานนิราศเมืองแกลงนิราศพระบาทนิราศภูเขาทองนิราศสุพรรณ
อ๋อ
นิราศวัดเจ้าฟ้านิราศอิเหนาที่ดังๆก็พระอภัยมณีสิงหไกรภพ
อ๋อไอเนี่ย
อ้าวเหรอ
เออ
ยี่ห้อสุกี้อ่ะชื่ออะไรนะพันท้ายนี่ใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
นิทานมีแค่ห้าเรื่องคือโคบุตรพระอภัยมณีพระชัยสุริยาลักษณะวงศ์สีหไกรภพ
โอ้โห
อื
ถ้าเทียบเขาก็เป็นผู้กำกับป่ะ
ก็ประมาณนั้นนะ
อืม
แบบเขียนบทผู้กำกับ
ดิเขียนนิยายอะนัก
เออ
เออ
เขียน
เออนัก
เออ
ก็
เขียน
ก็ภาพภายในตัดต่อเรื่องเอ่อ
เออ
เมไหนไฟแลนเซอร์